สวัสดีครับใน อี พี ที่ สิบ นี้นะครับเรามาพูดถึงธุรกิจที่เป็นโรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนสอนพิเศษจากตัวเลขของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีตัวเลขของมูลค่าในกลุ่มนี้ทั้งสิ้นประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แต่ในระยะเวลา เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาในส่วนของธุรกิจกวดวิชาเนี่ยเริ่มชะลอตัวเนื่องจากจำนวนของโรงเรียนกวดวิชาที่มากขึ้นบวกกับพฤติกรรมของนักศึกษาที่เปลี่ยนไปก็คือเขาเริ่มหันไปบริโภคสื่อออนไลน์แล้วก็เริ่มเข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆมากขึ้นปีนี้เองเนี่ยวิกฤตที่เราเจอขึ้นมาอีกก็คือโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้พฤติกรรมของนักศึกษาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในการที่จะต้องถูกบังคับให้เข้าไปเรียนในออนไลน์เรามาดูกันว่าจะมีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้อย่างไร ออนไลน์กระทบธุรกิจฝั่งของการศึกษาโดยตรงในโรงเรียนกวดวิชาจะมีพื้นที่ที่จำกัดสมมุติเราพูดถึงเรื่องโควิดเราจะมีพื้นที่ไม่มากนักทำให้ต่อพื้นที่ในการที่บริหารจัดการของโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยเขาไม่สามารถบริหารจัดการให้อย่างเช่นเมื่อก่อนเคยมี ยี่สิบ คนพอมีสภาวะโควิด สิบเก้า อาจจะได้แค่ สิบ คนพื้นที่ตรงนี้เขาไม่สามารถทำรับรองได้ฉะนั้นในการปรับเปลี่ยนเนี่ยเขาต้องใช้ออนไลน์เข้ามาช่วยแน่นอน ในมุมมองของผมผมว่าน่าจะยังเป็นตัวเลือกที่สำคัญอยู่เนื่องจากว่าการเรียนการสอนในปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาต้องไปสอบแข่งขันกันเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้ความรู้ที่มากขึ้นจากโน้ตฮาวของคุณครูที่เข้ามาสอนกวดวิชาเฉพาะด้านจำเป็นไหมในด้านของการศึกษายังไงก็เป็นพื้นฐานของประชากรของเราอยู่ดีฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะมีการปรับรูปแบบแต่ในธุรกิจนี้ยังคงต้องดำเนินต่อไปแน่นอนครับ ควรที่จะปรับวิธีการในการเรียนการสอนอย่างมหาลัยเองเนี่ยเราจะเรียกว่าการสอนแบบไฮบริดสอนผ่านกลุ่มสมมุติเรามีประมาณหนึ่งร้อยคนต่อในหนึ่งห้องเราก็จะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มย่อยเพื่อบริหารจัดการให้เขาสามารถเข้ามาอยู่ในห้องได้และเราก็มีพื้นที่ให้เขายกตัวอย่างเช่นหนึ่งมีหนึ่งร้อยคนเราแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกห้าสิบเราอาจจะมีการสอนสดที่อยู่ในห้องอีกห้าสิบคนเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นการผ่านไลฟ์ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันมีมากการที่จะไลฟ์สดได้เนี่ยมันจะไม่ยากแล้วฉะนั้นเราก็จะมีห้าสิบคนที่อยู่ในห้องบริหารการจัดการให้เขาสามารถมีความปลอดภัยแล้วเขาก็สามารถเรียนได้แล้วก็อีกห้าสิบคนอาจจะอยู่ที่บ้านแล้วเขาเรียนผ่านออนไลน์เขาสามารถโต้ตอบเรามีการตั้งคำถามหรือสอบถามเราเป็นไลฟ์ได้เลยฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีมันก็เข้ามา support ในการเรียนการสอนแบบนี้ได้เหมือนกัน หลักการการศึกษาทั้งหมดเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนจากในภาพใหญ่ก่อนในส่วนของมหาลัยมีการปรับเปลี่ยนยังไงสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าไม่เกิน ส สองถึงสาม ปี ทุกอย่างจะถูกปรับออกมาเป็นรูปแบบคล้ายกันแบบนี้หมด เพราะว่าโรงเรียนกวดวิชาเองเขาก็มีต้นทุนการดำเนินการที่สูงมาก สมมุติผมต้องไปเช่าพื้นที่ในสยามเซ็นเตอร์เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยต้นทุน overhead cost ตรงนี้มันสูงมาก มันอาจจะรองรับได้หรือไม่ได้ไม่รู้ แล้วเนื่องจากว่าพอมันมีการแข่งขันของออนไลน์ที่เป็น marketing ออนไลน์สูงมาก Facebook เองเนี่ยตอนหลังก็ปรับการมองเห็นเหลือประมาณ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นการที่จะโฆษณาไปให้ถึงนักศึกษาหรือนักเรียนมันก็จะยากมากขึ้นประกอบกันกับปัจจุบันน่ะเขาไปใช้สื่ออื่นเยอะมาก ไปใช้ผ่าน ไอ จี ผ่าน Twitter แล้วก็มีสื่อโซเชียลมีเดียที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อแยก segment ของเขา ในอนาคตการที่จะทำการตลาดที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา มันต้องเจาะกลุ่มให้เข้ากับนักศึกษาในแต่ละกลุ่ม ซึ่งมันก็จะยากมากอีก ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่านักศึกษาหรือนักเรียนแม้แต่จะเป็นนักเรียนระดับประถมหรือมัธยมเนี่ยพฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนไปแน่นอน ฉะนั้นเราในส่วนของการเป็นผู้ประกอบการที่เป็นโรงเรียนสอนพิเศษจำเป็นต้องเอาเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาใช้เราอาจจะมีพื้นที่ที่บ้านตัวเองก็ได้ หรือในพื้นที่ที่ไปเช่าพื้นที่ที่แบบถ้ามีการสอนเราถึงเปิด แล้วเปิดเป็น section ที่เล็กลง แล้วใช้ตัวออนไลน์นี่เข้าไปเสริม ราคาอาจจะมีการปรับตัวเลขที่ลดลง แต่คุณภาพเราต้องมีการ participate กับนักศึกษาหรือนักเรียนมากขึ้น มีการถามเขาจบท้ายคอร์สถามเขาเพื่อการ recheck result ออกมา ผลลัพธ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ว นักเรียนเราเข้าใจอย่างที่เราสอนหรือเปล่า ในมุมของผมถ้าเป็นในเมืองผมมองว่ามีแค่พื้นที่เดียว แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยสาขายังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่ เพราะว่าในระบบพื้นฐานของประเทศไทยการรองรับเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางพื้นที่ไม่ครอบคลุม ฉะนั้นคำว่าสาขาเนี่ยคือการกระจายเพื่อให้ครอบคลุมในกลุ่มของนักเรียนให้มากขึ้น เพราะว่าในระบบการสอนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถพึ่งเทคโนโลยีคือพูดผ่านกล้องอย่างเดียวได้หมด เพราะว่ามันไม่ได้มีจิตวิญญาณของการถ่ายทอดได้มากนะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งกลุ่ม แต่จำนวนสาขาอาจจะไม่ต้องมีการขยายให้มันมากนัก แล้วใช้ออนไลน์เป็นตัวเสริม เป็นตัวการกระจายมากกว่าการที่ใช้ว่าพื้นที่ที่เป็น location เราต้องมี ธุรกิจโรงเรียนกวดวิชายังจะไปได้ต่อ แต่ต้องปรับแน่นอน มันเป็นการปรับเข้าหาระหว่าง ผมใช้คำว่าผู้บริโภคกับเจ้าของกิจการ คือมันต้องปรับเข้าหาด้วยกันหมด เจ้าของกิจการเองเนี่ยความยากของการที่เป็นคุณครูคือ เราไม่สามารถใช้เทคโนโลยีบางอย่าง เพื่อมา support ตัวเองได้ เพราะว่าเรายังมีความคุ้นชินกับการสอนแบบเจอคน ฉะนั้นการ participate ของเรามันง่ายกว่า ในส่วนของนักเรียนนักศึกษาเองเขาคุ้นเคยกับการที่จะต้องนั่งให้โฟกัส เพราะบางทีคือเด็กสมัยนี้เขาจะมีสมาธิที่สั้นมาก เพราะว่าในการใช้สื่อของเขาเนี่ยเขารวดเร็ว ฉะนั้นแล้วอ่ะมันต้องปรับตัวเข้าหากัน ในส่วนผู้ประกอบการโรงเรียนเองก็ต้องปรับตัวเข้าหา มีการศึกษาเทคโนโลยี ศึกษาโซเชียลมีเดียที่จะเข้าถึงนักเรียนของเขาได้มากขึ้น participate คือสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณครูกับนักศึกษาให้มากขึ้น อย่าไปมองว่าเป็นคุณครูแล้วตัวเองต้องวางบทบาทของคุณครูที่มากเกินไป ส่วนในนักเรียนเองก็ต้องมีความสนใจที่มากขึ้น มีสมาธิในการเรียนที่มากขึ้น ฉะนั้นแล้วในระยะยาว ถ้าตราบใดก็ตามมีระบอบของการศึกษาปกติ โรงเรียนสอนพิเศษ ผมว่าก็ยังต้องมีอยู่ แต่ต้องปรับตัวครับ